คือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎหมายอาคารชุดและกฎหมายบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเป็นกฎหมายเฉพาะจะไม่ใช่กฎหมายเหมือนกับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับไม่ได้กฎหมายอาญาแต่มันเป็นกฎหมายเขียนมาเพื่อใช้กับบังคับกับบ้านจัดสรรและก็คอนโดยกตัวอย่างเช่นเราพูดถึงนิติบุคคลอาคารชุดก่อนนะครับถ้าเป็นกฎหมายอาคารชุดเนี่ยมันจะมีโครงสร้างอยู่โครงสร้างก็คือ organization chart นะครับก็คือว่านิติบุคคลจะประกอบด้วยหนึ่งก็คือท่านเจ้าของร่วมทั้งหมดก็ทำการเลือกคณะกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดแล้วก็เลือกผู้จัดการนิติแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จทางโครงสร้างก็จะมีระหว่างนิติบุคคล แล้วก็เลือกคณะกรรมการแล้วเลือกผู้จัดการนิติเสร็จคนที่เลือกเป็นเจ้าของร่วม ในขณะเดียวกันคนที่เป็นเจ้าของร่วมอยู่ข้างบน ก็จะมาอยู่ข้างล่างเป็นผู้รับบริการคือสิทธิ์ในการเลือกตกอยู่กับเจ้าของร่วมเป็นคนเลือกกรรมการไม่น้อยกว่าสามแต่ไม่เกินเก้าผู้จัดการนิติ อาจจะเลือกเป็นเจ้าของร่วมหรืออาจจะเป็นบริษัทบริหารจัดการหรืออาจจะเป็นบุคคลภายนอกเป็นนักกฎหมายเป็นใครมาเป็นผู้จัดการนิติก็ได้ตามที่กฎหมายกำหนดยกเว้นในที่ประชุมใหญ่เลือกผู้จัดการนิติไม่ได้เขาก็ให้กรรมการแต่งตั้งกรรมการขึ้นมาหนึ่งท่านมาเป็นผู้จัดการนิติแทนดังนั้นผู้จัดการนิติจะมาสองทางเลือกคือเลือกที่หนึ่งตามมาตราสี่สิบเก้าก็คือไปเลือกในที่ประชุมใหญ่ใช้คะแนนเสียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าของร่วมทั้งหมดกับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือกรรมการเลือกเข้ามาเองเพราะว่าที่ประชุมใหญ่คะแนนเสียงไม่ถึงก็เลยจำเป็นต้องมีผู้จัดการนิติที่มาจากกรรมการสถานะอำนาจหน้าที่เหมือนกันอันนี้คือประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองเจ้าของร่วมอยู่ข้างบนสุดเลือกสองคนนี้กรรมการแล้วก็เลือกผู้จัดการขณะเดียวกันทางเจ้าของร่วมก็ย้อนกลับมาอยู่ under นิติบุคคลอีกเพราะว่าเป็นผู้รับบริการเป็นผู้จ่ายเงินค่าส่วนกลางเนี่ยโครงสร้างคอนโดจะมีโครงสร้างแค่นี้ทีนี้คำว่านิติบุคคลที่ทางท่านเจ้าของร่วมหรือลูกบ้านเรียกเนี่ยคำว่านิตินิตินิติเนี่ย ก็คือบริษัทบริหารจัดการซะส่วนใหญ่เนื่องจากมีความผูกพันใกล้ชิดกันในการที่จะให้บริการในกฎหมายก็ไม่ได้เขียนว่าบริษัทบริหารจัดการเนี่ยคำว่าผู้จัดการอาคารแล้วกันนะครับผู้จัดการอาคาร ซึ่งจะแตกต่างกับคำว่าผู้จัดการนิติผู้จัดการนิตินี่หมายถึงเป็นผู้แทนของนิติบุคคลนะครับในการที่จะทำนิติกรรมสัญญามีอำนาจหน้าที่เซ็นใบปลอดหนี้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนที่ค้างค่าส่วนกลางแต่คำว่าผู้จัดการอาคารไม่เขียนไว้ในกฎหมายดังนั้นก็จะเป็นผู้จัดการนิติหรือคณะกรรมการเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งบริษัทบริหารจัดการเข้ามาช่วยบริหารจัดการในคอนโดมิเนียมบริษัทบริหารจัดการก็จะมีหน้าที่หนึ่งให้คำปรึกษาหนึ่งเรื่องกฎหมายสองบริหารจัดการสามบัญชีการเงินสี่เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมบริษัท outsourcing เช่นบริษัทรปภแม่บ้านคนสวนกำจัดแมลงประกันภัยเป็นต้นนอกจากนี้ก็จะต้องดูเรื่องมูลค่าทรัพย์สินให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นดู cash flow projection นะครับดูเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาอาคารสถานที่การซ่อมบำรุงเกี่ยวกับการซื้อของใหม่อะไรต่างๆบริษัทบริหารจัดการก็จะมีส่วนสำคัญเป็นเครื่องมือให้กับผู้จัดการนิติและก็เป็นเครื่องมือที่จะ นำเสนอให้คณะกรรมการเนี่ยทำการอนุมัติจัดซื้อจัดจ้างเอาผู้จัดการนิติเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอนุเอ่อไม่ไม่ไม่มีอำนาจในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างโดยเฉพาะผู้จัดการนิติที่มาจากที่ประชุมใหญ่แต่ถ้าผู้จัดการนิติที่มาจากกรรมการเนี่ยเขาก็สวมหมวกสองใบหนึ่งเป็นกรรมการด้วยแล้วก็เป็นผู้จัดการนิติด้วยเขาก็เลยมีอำนาจในการอนุมัติเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนี่ก็คือความหมายที่ลูกบ้านใช้คำว่านิตินิติอ่ะมันเลยสื่อความหมายผิดตัวจริงๆแล้วคำว่านิติบุคคลเนี่ยมันก็คือตัวที่จัดตั้งมาโดยเป็นองค์กรของคอนโดมิเนียมหลังจากเจ้าของโครงการสร้างเสร็จก็ส่งมอบมาให้นิติบุคคลนิติบุคคลประกอบด้วยหนึ่งเจ้าของร่วมคณะกรรมการและก็ผู้จัดการนิติทีนี้ลูกบ้านก็ติดปากเรียกผู้จัดการอาคารเรียกฝ่ายบริหารจัดการว่านิตินิตินิติอย่างเงี้ยมันก็เลยเข้าใจผิดแต่แต่ก็ถูกต้องก็คือมา under นิติบุคคลนั่นเอง